โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Malbat นะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นซองใหม่นะครับใน patch ใหม่ที่มันโดน nerf มานะครับ ให้ reload ช้า นะครับช้าลงนะครับผม ก็จะทำให้แบบหลายคนที่แบบโอ้โหมีเป็นปัญหากันมากเลยนะครับครับการเล่นซองใหม่นะครับใน patch นี้ มันแบบไม่ยิงเร็วเหมือนแต่ก่อนนะครับยิงสับยิงสับอะไรเงี้ยนะครับผม มันก็จะลงนะครับก็เลยจะมาถามว่า รู้สึกยังไงกับซองใหม่ patch นี้นะครับผม <laughs> สำหรับตัวผมก็มันก็แรกๆก็จะไม่ค่อยชินไม่ค่อยถนัดมือนะครับมันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็รู้สึกน้อยใจนะครับกับซองใหม่คู่ใจลูกรักของผมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้บันทึกไว้ ตอนประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็วันนี้ เพิ่งมีเวลามาทำนะครับผมเพราะว่าทำงานครับช่วงนี้ใกล้จะจบแล้ว ก็เลยติดงานเยอะนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเซต skill เราที่จะไปเล่นใน patch นี้นะครับผมจะแนะนำเป็น2เซตนะครับผม จะเป็นทัศยะนะครับโจเซฟแล้วก็ซานิแล้วก็ฟอร์ดเอาโจเซฟไปเพื่อกัน skill พวกนารูโตะอะไรพวกนี้นะครับผม ใน patch นี้นะ สำหรับซานิเราจะใช้ อีกตัวหนึ่งนะครับแทนซานิก็จะเป็นอันโตนิโอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะใช้เป็นอันโตนิโอนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นเสือนะครับผมลดเอฟเฟกต์ skill ของศัตรูนะครับ 50% แล้วก็จะเป็นกล่อง เสริมนะครับได้เกาะ2+2โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองยิงซองใหม่ในโซนนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ใน patch นี้นะครับมันก็อัพมาให้ช้าลงนะครับ นี่ครับมันจะประมาณนี้ถ้าเราจับจังหวะได้แล้วมันก็จะโอเคนะครับใน patch นี้ นี่นะครับ ก็จะช้าบ้างครับเป็นบางช็อต แต่ตอนนี้ผมเล่นมานานแล้วนะครับตั้งแต่มันอัพมานะครับก็รู้สึกว่าเริ่มจับจังหวะได้นะครับ สำหรับซองใหม่นะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> เราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับผมช่วงนี้อาจจะนานๆทีได้ลงคลิปนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวใกล้ละอีกประมาณอาทิตย์เดียว2อาทิตย์นะครับผมก็จะฝึกงานเสร็จแล้ว ก็จะได้มีคลิปมาลงบ่อยๆให้ดูนะครับผมช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยทุกคนมานาทีนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมเกมผม อัดมาผมอาจจะพากในบางส่วนนะครับอาจจะไม่ได้พากจนทั้งหมดนะครับผมมัน จะดูเยอะเกินไปโอเค ไปเจอกันเลยฮะ โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมในเกมนี้นะครับเราจะลงไปเมืองหอนาฬิกานะครับในโหมดในแมปเกาะสวรรค์นะนั่นเองนะครับผมเป็นเมืองประจำนะครับที่ผมลงกับเพื่อนนะครับผม
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ก็มากัน3คนนะครับอีกคนนึงก็สุ่มทีมมานะครับผม ต้นเกมก็ไม่มีตี้ลงทับเรานะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ต้นเกมก็อาจจะฟาร์ม ชิวๆยาวๆไปนะครับผม ก็ในช่วงนี้ที่ผมพูดไปนะครับในต้นคลิปก็คือไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็ยังฝึกงานเหลืออีกแค่2อาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวก็จะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วนะครับผม
ได้ปืนแล้ว
ช่วงนี้ก็นานๆทีได้ลงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาตัดนะครับผม ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่รอนะครับ รอสำหรับคลิปใหม่ๆนะครับอัพโหลดลงไปนะ ก็ใน patch นี้ก็มีหลายอย่างนะที่อัพมานะครับผมก็เป็นทั้ง AC นะครับ AC ก็ทำแบบว่าให้ยิงเร็วขึ้นนะครับผมยิงเร็วขึ้นแรงขึ้น
ไปที่คลังแสง
โกงมากนะครับสำหรับ AC 80 patch นี้นะครับผมแนะนำให้เล่นนะครับผมมันโกงมากนะครับ ใน patch นี้นะ ปืนเนี่ย ช่วงแรกๆอันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดมาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยได้เล่นปืนอะไรที่แบบมันบัฟมาอะไรมานะครับผมก็ส่วนมากจะเป็นซองใหม่นะครับที่ผมจับเล่นนะครับทดลองเล่นนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน ก็เป็นคลิปที่ผมเอามาพากย์นะครับก็ดูแปลกๆหน่อยนะ ก็จะอธิบายไปด้วยนะครับในส่วนที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่าอะไรเรื่องราวต่างๆตอนนี้ก็มาที่หอดูดาวนะครับเราฟาร์มกันที่หอนาฬิกาเสร็จแล้วนะครับก็ผมเดินลาย ลงเก็บเครื่องบินนะครับแล้วก็มาทางนี้นะครับตอนนี้เพื่อนดาวนะ มีตัวนะครับผม เพื่อนโดนนะครับ ในช็อตนี้ผมเป็นตัวที่วิ่งชุบอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมเพื่อนเก็บกันหมดเลยนะครับในช็อตนี้ แล้วก็เพื่อนก็ down อีกแต่ว่า down คู่นะตอนนี้ช็อตตอนนี้ down คู่ เนี่ย ตอนนี้กะว่าจะไปปาดยิงนะครับแต่ว่าเพื่อนยิงน็อกไปแล้วก็ได้แค่ซ้ำครับแล้วเก็บของ
ไปที่คลังแสง
เสบียงเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมก็ ฝีมือก็อาจจะไม่ค่อยได้เด่นชัดเหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาละอย่างที่บอกครับอีกไม่นานครับคุณดู ไม่นานเกินรอเดี๋ยวจะกลับมาฝีมือ เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม โอเคช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับผม
ขอบคุณนะ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่สุสานนะครับก็มีคนนะทุกคน ก็ยิงไปดูดิโคตรแรงครับเม็ดละ100อ่ะโคตรเจ็บโคตรแรงนะครับสำหรับปืนนี้ ช่วงนี้ผมก็เล่นแต่ปืนนี่นะครับ AC จับแต่ AC นะครับกับซองใหม่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าโทก้อนก็โอ้โหโกงมากนะครับแพทนี้เหมือนกันแรงเหมือนกันแล้วก็ซองยาวนะครับส่วนมากที่เห็นคนเล่นกันนะครับในแพทนี้ จะเป็นซองยาวโทก้อนนะครับที่เห็นส่วนมากนะซองใหม่ก็มีนะครับเยอะแยะ นี่ก็มีคนยิงดาวไว้ก็ลัดคิวมา มีตัวบนบ้านนะก็ใบไปนะครับ
ให้คิวสนามแม่เหล็กเลย
แล้วเพื่อนก็ปิดงานไปได้นะทุกคน เราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับสำหรับต้นเกมเราจะไปเฉิดฉายท้ายเกมนะครับผม ตอนนี้ก็ตามเพื่อนไปนะครับผมเป็นคนพาเดินเกมนะแต่เพื่อนก็ คอย support ผมนะครับเพราะผมเป็นตัวหน้านะพาเดินเกมนำเกมนะครับ เราเป็นตัวหน้าที่เข้าก่อนเพื่อนเข้าไฟก่อน โอเคตอนนี้ผมก็ดาวยิงดาวไปนะ โอเค
Double kill.
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ในช็อตนี้ก็พากันลุมยิงนะครับลุมยิงศัตรูข้างหน้า นะครับผม กองกันเป็นเบนะครับโอ้โหเยอะมากครับตรงนี้แต่ว่าไประเบิดนะครับไม่โดนนะเมื่อกี้ แล้วก็มีตัวลงใหม่อันนี้ผมจะเข้าไปปิดเลยนะครับผม ตอนนี้เพื่อนดาวก็น่าจะชุบกันได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ผมก็จะไปปิดตัวที่ลงใหม่เมื่อกี้นะครับผมตอนฝั่งนั้นก็เดี๋ยวจะไปเก็บงานทีหลังนะครับทุกคน
ขอบคุณนะ
นี่ครับตัวนี้ปิดได้ ตัวลงใหม่
ขอของหน่อย
สำหรับซองใหม่ผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับถ้าเราจับจังหวะได้นะครับผมในการยิงนะ
Triple kill.
มันจะช้านิดนึงแต่ว่าเราพยายามจับจังหวะให้ได้นะครับทุกคนหรือว่าเรายิงตั้งไอวอลก็ได้นะครับยิงตั้งยิงตั้งช็อตนี้คือผมพลาดนะ ไอวอลไม่ตั้งนะครับวิ่งไปแบบ โดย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 เลยโดนสอยล่วง นะครับผมแต่ว่าเพื่อนก็ save ทันนะครับผมแล้วก็เพื่อนไปเล่นนะครับ
ขอบคุณนะ
ไอแบงค์นะครับไปเล่นรอนะครับทุกคน ผมว่าผมพากมันดูแปลกๆนะแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะแบบเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะเพราะว่า ผมพากไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน ก็ดูแปลกๆหน่อยพูดเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ จากนี้ก็ไม่มีอะไรครับศัตรูหมดแล้วก็พากันเข้าวงนะครับแล้วก็แลกของอะไรไปนะครับผม ฟาร์มกันไป โอเค ช็อตนี้ครับ ชนแม่งเลยก็ได้ไปครับยืนเอ๋อเฉยเลย ตัวนี้นะครับผม
Quadra kill.
แล้วก็มีเพื่อนเขาอีกนะครับสองคนซ้ายขวา ผมก็ปิดตัวขวานะเพื่อนปิดตัวซ้ายนะแยกกันไปนะครับเพราะว่ารับไหวนะครับผม มั่นใจในฝีมือนะจ๊ะ ตัวนี้ผมก็ปิดได้นะครับหัวคมๆนะครับสำหรับ
Dominating.
AC โอเค
ไปที่คลังแสง
แล้วในช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เคลียร์ฝั่งพวกนอกวงนะครับเคลียร์นอกวงให้หมดนะครับตอนนี้อันนี้ผมลองนะ เพราะผมไม่เคยใช้นะครับตอนแรกผมไม่ค่อยชอบนะครับหลังๆมาผมใช้เป็นก็เริ่มชอบนะครับสำหรับ ไอ้ที่มันวาร์ปได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปนะครับช็อตนี้ก็ เคลียร์หลังนะครับคุมหลังไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่รีบเข้าวงนะครับผม
ของอยู่นี่
นี่ผมเห็นตัวหลังนะ ตัวหลังผมยิงเจ็บไปแล้วนะผมก็เลยผมจะมาปิดนะครับ เพราะว่าอยากเคลียร์หลังให้ขาดนะครับ เดี๋ยวโดนสอยหลังนะครับ ก็ตัวสุดท้ายของทีมเขานะครับ ก็ปิดไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ พากันมูฟเข้าวงนั่นเองนะครับช็อตนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วช็อตนี้ก็เคลียร์หมดแล้ว ก็เข้าวง ผมก็ขับรถนะครับ ไปชาร์จนะครับช็อตนี้รอดูเลย ไปคนเดียวแบบเดี่ยวๆ เกือบร่วงเหมือนกันนะครับทุกคนดีที่ตั้ง ice wall ได้ทันนะครับ เพราะว่าโดนหลายทางยิงมากนะครับผมคนเยอะมากข้างในคนแน่นเลย 21 คนนะดูเลย เข้ามามี2ตัวนะ ตั้ง ice wall ทันนะครับผม ช็อตนี้ เพราะว่าเขาก็โดนเหมือนกันนะ เขาก็โดนหลายทางเหมือนกันนะ ผมก็โดนนะ แต่ว่าผมมีหิน เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ฝั่งหลัง ผมก็ มาเล่นฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าให้เพื่อนครบได้นะทุกคน แล้วช็อตนี้ผมก็ลองใช้ skill คาถาต่างๆครับ นี่ แล้วผมก็เล่นเลย เรียบร้อยปิดไปได้ครับตัวนี้ นั่นแหละ ตอนนี้คนเหลือ 14 คนนะครับผม ผมก็จะพยายามไปปิดนะครับ ตัวที่ ยิงสอยผมนะครับ ผม แค้นนะครับ แค้นคนที่ชอบยิงสอย อันนี้ก็เปิดหัวคมๆ เรียบร้อยแดงๆ โคตรแรงอ่ะ ดูดิ เม็ดละ90 เม็ดละ80 เม็ดละ100นะครับ อุ้ย ใครนั่งแอบอ่ะ ยิงไม่โดน แต่ว่าโดนสะเก็ดเจ็บมาก เรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายของทีมเขา มือสไนด้วยนะ สไนคู่นะครับผม เมื่อกี้สะเก็ดแรงมากนะ แพทนี้ สำหรับซองใหม่ 20 กว่า 30 เลยนะผม สำหรับในแพทนี้นะ โคตรแรง โอเค นี่ก็น่าจะเป็นช็อตใกล้สุดท้ายนะครับ เกมนี้เราได้ Booyah นะครับผม อยู่ที่ 11 elim นะครับผม เกมนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าผมพากไม่รู้จะพูดอะไรนะ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับทุกคน ทุกคนก็ดูภาพไปก็ฟังผมพูดไปด้วยนะ ทุกคนก็ตามนั้น มันดูเออไม่รู้นะทุกคน ว่า วันนี้ก็ทำงานมาหนักนะทุกคนก็ เหนื่อยนะครับ เสียงอัดดูเตื่อยๆหน่อย แต่ก็จะเพิ่ง โกรธกันนะทุกคน เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปละ แบบนี้ โดนสกายเลอร์นะ จากฝั่งศัตรูฝั่งนั้นนะครับ มันมีตรงข้างล่างด้วยนะครับ ตรงท่อน้ำ อันนั้นตรงนั้นผมจะให้แบงค์เป็นคนเคลียร์นะครับ เคลียร์ฝั่งนั้นนะครับ ผมก็ จะดูไปด้วยนะครับ ระแวงไปด้วย แต่ผมจะเคลียร์ฝั่งขวา ก็เคลียร์กันคนละที่นะครับ เพราะว่ายังไงก็น่าจะรับไหวนะครับ มั่นใจในฝีมือเพื่อนดันมาแล้วนะครับ ตอนแรกผมว่าจะปิดฝั่งซ้ายกับเพื่อนนะ แต่ว่าตัวนี้มันดันมานะ ฝั่งขวาดันมา ผมก็เลยเลือกที่ต้องปิดขวา เพื่อนก็ไปเล่นซ้ายนะครับข้างล่าง เพื่อนก็รับได้นะผมก็ใส่หัวไปตัวนี้ เราก็รีบไปปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนเขา นี่ตอนนี้ยิงไม่โดนเต็มหัว headshot นะครับ2ตัวเรียบร้อย ปิดนานไม่ได้ครับ เหลือตัวสุดท้ายครับ อยู่กับเพื่อนนะ ตัวสุดท้าย ตรงนี้ผม นะครับ เป็นจัดเลย ตัวนี้เป็นนะ แล้วก็3 รุม 1ก็ไม่น่าพลาด เรียบร้อยครับ โอ้โหซ้ำศพเพื่อน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะครับผม ก็อยากถามความรู้สึกของทุกคนนะครับว่าซองใหม่ในแพทนี้มันเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บไป 11 นะครับ เพื่อนเอาไป 8 เพื่อนคนหนึ่งเอาไป 4 แล้วก็สุ่มทีมไปเอาไป 2 damage 623 ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ